จะยาวกว่า
ครับแต่ ผมจะมี กว้างคือมันจะมีกว้าง
อันนี้ก็ได้ซื้อพระศิวลี
เมตรครึ่ง สองเมตรนิดนึงครับ
เพื่อที่จะนำ
ถ้าสองเมตรก็จะหนักหน่อยก็ทำยากหน่อยครับ
ขึ้นสู่ซุ้มประตูของทางวัดบ้านบุกโทกก็ได้นำ ปัจจัยนำไปซื้อ โดยการที่เราได้เกิดความศรัทธา แล้วก็ได้ร่วมบุญกับทางคณะเจ้าภาพ ส่วนใดที่โยมอยากอนุโมทนาด้วยก็เป็นกุศลผลบุญร่วมกันจะได้เอาประดิษฐานไว้ที่ซุ้มประตูหน้าวัดของทางวัดบ้านบุงโทก เช่นเดียวกัน
ครับ
ก็ขอเจริญพร ศิวลีในความหมายก็คือว่ามีลาภยิ่งนัก พระศิวลี มีลาภไปทางไหนก็ไม่มีอดอยากมีแต่ได้ กับสิ่งที่ปรารถนา
อ๋อ แล้ววันนี้ก็มีโยมมาถวาย
เสื่อ
<laughs> มีโยมมาถวายเสื่ออีก
โอ้ยังดีเลย
<laughs> เสื่อกกอย่างดีเนาะ ผืนใหญ่นี่เท่าไหร่พันผืนใหญ่ได้พันสี่
พันสี่ ผืนเล็กหนึ่งพันบาท
ผืนเล็กหนึ่งพัน
อ่ากว้างหนึ่งเมตรยาวสิบเมตรอันนี้
กว้างหนึ่งเมตรยาวสิบ
กว้างเมตรห้าสิบยาวสิบเมตรเท่ากัน
อ๋อใหญ่พันสี่เล็กพันหนึ่ง โอเค โมทนาสาธุบุญกับโยมที่ถวายด้วยนะครับ